หนาวเย็นและมีลมกรรโชกแรงครับเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่เสริมแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ยลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับทำให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเริ่มนำเสื้อผ้ากันหนาวมือสองมาวางจำหน่ายเป็นจำนวนมากเพื่อให้ประชาชนซื้อหาไว้สวมใส่เพื่อคลายหนาวครับและทำความอบอุ่นให้กับร่างกายครับส่วนเสื้อผ้ามือสองที่แม่ค้านำมาจำหน่ายนั้นมีรูปแบบที่หลากหลายทันสมัยเหมาะมากหลากหลายรูปแบบครับที่ทันสมัยส่วนราคาเริ่มจำหน่ายตั้งแต่ราคาตัวละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทหรือสูงสุดก็ถึง หนึ่งพัน บาทก็ยังมีนะครับซึ่งเป็นที่น่าสนใจสำหรับยุคเศรษฐกิจเช่นนี้ครับลูกค้าต้องประหยัดเนื่องจากจังหวัดมหาสารคามมีกลุ่มนิสิตนักศึกษาเป็นจำนวนมากโดยแต่ละวันได้มีกลุ่มนิสิตนักศึกษาแวะเวียนมาซื้อหากันอย่างต่อเนื่องครับส่วนสาเหตุที่นิสิตนักศึกษานิยมซื้อนั้นเป็นเพราะขณะนี้กำลังศึกษาเล่าเรียนครอบครัวมีรายได้น้อยและไม่มีเงินเดือนเป็นของตนเองอีกทั้งเสื้อผ้ากันหนาวมือสองมีราคาถูกกว่าเสื้อผ้ากันหนาวใหม่กว่าสองเท่าตัวจึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่าครับนางสุริยารัตนปริญญานายแพทย์สาธารณสุขมหาสารคามกล่าวว่าในช่วงอากาศหนาวนะครับทางเจ้าหน้าที่ได้ออกทำการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนผู้ซื้อเสื้อผ้ามือสองว่าช่วงระยะนี้อากาศเริ่มหนาวเชื้อโรคต่างๆมีการขยายตัวโดยเฉพาะเสื้อผ้ามือสองที่มีการเก็บหมักหมมไว้เป็นเวลานานทำให้มีเชื้อโรคต่างๆปะปนอยู่ดังนั้นประชาชนที่ซื้อเสื้อผ้ามือสองครับก่อนจะสวมใส่ควรต้องนำไปต้มหรือซักด้วยน้ำยาจนสะอาดแล้วค่อยนำมาวางสวมใส่นะครับนำมาสวมใส่นะครับแม้แต่ผู้ที่จะซื้อไปบริจาคก็ควรนำไปต้มหรือซักให้สะอาดเสียก่อนมิฉะนั้นผู้ประสบภัยที่ได้รับบริจาคและไม่ได้นำไปทำความสะอาดก่อนสวมใส่อาจติดเชื้อโรคได้ครับ
ครับก็ถือว่าต้องย้ำกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ซื้อได้ไหมซื้อได้นะครับเสื้อผ้ามือสองเนี่ยครับเพราะว่าแต่ว่าซื้อไปเนี่ยจะต้องนำไปต้มให้ดี
ครับคุณเฟิร์นใช่ครับ